ข้อต่อไปก็เป็นเรื่องมุมภายในอีกแล้ว โจทย์ให้ทุกเส้นนี้มันเท่ากันเนี่ย A C B C B D D E เท่ากันหมด D E F 114 โจทย์ถามว่า B A C กี่องศา โอเคมา ว่าเรื่อง ก็ให้ตรงเนี่ยโจทย์ถามหามุมนี้ ให้มุมนี้เป็น x ไปเลย ตรงนี้มันเป็นหน้าจั่ว ตรงนี้ก็เลยเป็น x ด้วย ตรงนี้ x ตรงนี้ x ตรงนี้ก็ต้องเป็น 2x เนี่ยเพราะตรงนี้มันคือ 180 ลบ 2x ไง ตรงนี้ก็เลยเป็น 2x ด้วย เพราะมันต้องรวมกันได้ 180 แล้วตรงนี้ด้านบนเนี่ยก็จะเป็น หน้าจั่ว ตรงนี้ 2x ตรงนี้ก็ต้องเป็น 2x ด้วย ทีนี้ด้านล่างตรงนี้ 114 ทำให้รู้มุมนี้เลย ว่ามุมนี้ก็คือ 180 ลบ 14 66 นะ ตรงนี้ก็เป็น 66 ด้วย อันนี้ 66 ตรงนี้ 2x ก็ 2x ตรงนี้ก็จะเป็น 180 ลบ 4x เนี่ย ซึ่งตรงเนี้ย 3 อันเนี้ยรวมกันได้ 180 แล้ว เราก็สามารถตั้งสมการได้ละ 180 ลบ 4x บวก 66 บวก x ได้ 180 ก็จะเป็น 180 ลบ 4x บวก 66 บวก x ได้ 180 อ่ะ กระจายวงเล็บนิดนึง ก็ย้ายข้างเนี่ย อันนี้เป็นลบ ย้ายข้างก็จะเป็นบวก อันนี้เป็นบวก ย้ายข้างก็จะเป็นลบ ก็จะเป็น 4x ลบ x อันนี้เป็นบวกย้ายมาก็จะเป็นลบ 180 ลบ 180 บวก 66 โอเค นี่ก็หายไปเหลือ 0 4x ลบ x ก็ได้ 3x ก็จะเป็น 3x ได้ 66 เพราะฉะนั้น x ก็คือ 22 องศา เสร็จแล้วเนี่ย ซึ่งตรงนี้มันคือมุม x เพราะฉะนั้นข้อนี้ BAC ก็จะ กลาง 22 องศา โอเค